พี่อาร์ตล่าสุดเลยกับคุณโพสต์ครบรอบ50
ครับ
วันแล้วที่แบบเรารอ
55วันแล้วครับ
อ่า
ครับผม
ยังไงดีสำหรับเราเรื่องนี้
ก็ ตอนนี้ผมก็จะโพสต์เบาขึ้นครับเพราะว่าอย่างที่บอก ทำตามขบวนการตามกฎหมายแล้วก็ มีหน้าที่ให้เป็นศาลเป็นหน้าที่ตัดสินแล้วครับไม่ต้องกระแทกแดกดันใครแล้ว ก็จะโพสต์ถามไปเรื่อยๆทุกวันฮะครับผม
อย่างในขั้นตอนของทางกฎหมายสามารถบอกได้มากน้อยขนาดไหนคะว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนแล้ว
อันนี้จริงๆเป็นสำนวนทางคดีนิดนึงอ่ะเราแต่ผมก็หาหลักฐานค่อนข้างแน่นพอสมควรนะครับก็อันนี้เราจะไม่ก้าวล่วงทางศาลดีกว่าว่าเราจะชนะหรือแพ้หรือมีหน้าที่ทำให้ใครต้องเสียค่าปรับหรือว่าติดคุกหรืออะไรเงี้ยอันนี้ขอให้เป็นหน้าที่ทางศาล เป็นหน้าที่ตัดสินไม่ใช่ตัวเราเองที่เป็นหน้าที่ตัดสินครับผม
จริงๆพอหลังจากมีเรื่องอ่ะพี่อาร์ตได้มีการพูดคุยกันอีกไหมคะ
ไม่มีครับผมไม่มีครับก็อย่างที่บอกครับก็สุดทางครับทั้งสองฝ่ายก็ทางนั้นก็น่าจะสุดซอยเหมือนกันผมก็สุดซอยเหมือนกันก็ให้เป็นหน้าที่ของศาล
ไม่มีเลยเหรอ
ที่ ได้กระทำความผิดกันทั้งคู่ดีกว่าต้องพูดอย่างนี้ทั้งคู่ดีกว่าอ่าฮะครับผม
ก็คือยืนยันว่าจะไม่มีการไกล่เกลี่ย
ไม่ไกล่เกลี่ยครับ
ถ้าถามความมั่นใจเรามั่นใจขนาดไหนคะ
เออ หลักฐานอะไรทุกอย่างในมือเราตอนนี้
ก็ค่อนข้างมั่นใจนะไม่ใช่ค่อนข้างมั่นใจเลยดีกว่าเรียกว่ามั่นใจดีกว่าครับ
เออส่วนตัวเราคิดไหมว่าทำไมเรื่องนี้มันถึงแบบ
มันเป็นคดีมัน
กลายเป็นเรื่อง
ในสำนวนศาลจะมีบอกอยู่ว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมเราถึงมั่นใจมากยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามเพราะว่ารู้สึกว่านัดไต่สวนนัดแรกจะเป็น25สิงหา ไปขึ้นศาลไต่สวนครั้งแรกครับก็เดี๋ยวอย่างที่บอกครับคดีนี้มันอาจจะไม่เป็นคดีเลยก็ได้เพราะว่าไม่รู้ว่าศาลจะรับฟ้องไหมแต่เราก็ทำสำนวนคดีเหมือนกันเหมือนที่ฝั่งนู้นทำมาเหมือนกันเขาบอกว่าอุ้ยหลายร้อยกรัมหลายพันกรัมมากเลยก็รอให้ศาล ท่านรับฟ้องก่อนแล้วค่อยมา แวบๆอยู่ในโซเชียลแล้วกัน
อันนี้คือตอนที่ศาลนัดคือเราจะเป็นการแบบ
ไต่สวนครับผมไต่สวนมูลฟ้องครับยังครับไต่สวนมูลฟ้องก่อนครับ
ประจันหน้ากัน
แต่ถ้าสมมติว่ามีการยอมกันอะไรอย่างนี้ก็
ไม่ยอมแน่นอนฮะ ไม่มีทางยอมแน่นอนฮะ
พี่อาร์ตจะไม่ยอมเด็ดขาดเลยเหรอ
ไม่มีทางยอมครับเขาก็ผมก็ขอให้เขาไม่ยอมด้วยครับ
อืมแต่ถ้าเขามามีกระชงกระเช้ามาอะไรอย่างนี้
ไม่ยอมฮะ ครับผม
ก็คือเราอยากให้มันไปจบที่คำตัดสินของศาล
คำตัดสินของศาลเท่านั้นแต่ผมจะไม่บอกนะผมจะไม่ลองสังเกตได้ผมจะไม่พูดในโซเชียลว่าผมชนะแล้ว
อืม
ไม่เหมือน น่ะตามนั้นโอเค
เอออันนี้เราจะรู้เมื่อไหร่นะคะที่ศาล
น่าจะสักปีหน้าครับ ขอให้รับฟ้องก่อนอันดับแรกขอให้รับฟ้องก่อนครับแล้วค่อยว่ากันเราจะไม่มีการตัดสินว่าอุ้ย เราชนะแล้วที่อยู่แบบชนะแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่มี เราจะเป็น ประชาชนคนไทยที่เคารพกฎหมายและศาลรัฐธรรมนูญที่เราจะไม่บอกว่าเราชนะแล้วไม่มีผมจะไม่พูดผมให้ศาลประทับรับฟ้องก่อนฮะตามขั้นตอนกระบวนการศาล
เราพร้อมที่จะ ไปศาลพร้อมดำเนินการในระยะเวลานี้ใช่ไหมคะเพราะว่าเรา
ก็บอกแล้วฮะลบถูกคน ลบคนที่ว่างและพอมีเงินแล้วเจอกัน
ตอนนี้เหมือนเป็นกิจวัตรพี่อาร์ตเลยโพสต์ทุกวันตอนเช้าตื่นแล้ว
โพสต์ไม่จริงๆแล้วเรื่องเขาเป็นเรื่องรองแล้วผมจะโพสต์เลยฮะก็ฝากซอสกระเทียมซอสพริกไทยด้วยนะฮะ @KCB นะฮะ789นะฮะก็สั่งซอสกะเพราซอสกระเทียมได้ครับอันนั้นคือเรื่องหลักให้ทุกคนสนใจฮะก็สั่งหมูกรอบสั่งอะไรอยู่ในติ๊กในนี้ได้ครับผมก็อันนั้นเป็นเรื่องรองแล้วอันนั้นเป็นเรื่องให้ขอศาลแล้วเขาประทับรับฟ้องก่อนแล้วค่อยว่ากัน
เห็นมีคนพิมพ์
อีกมุมหนึ่งคนจะเป็นห่วงแบบว่าไม่ค่อยอยากให้พี่อาร์ตออกมาโพสต์อะไรแบบนี้เยอะๆแล้วอะไรเงี้ยแบบว่าด้วยภาพลักษณ์ของการเป็นคนสาธารณะอะไรเงี้ย
ก่อนหน้านี้จะมีฮะก่อนหน้านี้จะมีว่าไม่อยากให้พี่อาร์ตโพสต์แล้วตอนนั้นผมยังไม่ฟ้องผมยังไม่ได้ฟ้องก็เลยเจ้าน่าจะโพสต์เยอะหน่อย
ค่ะ
เขาเรียกว่ามีอะไรอยู่ในอากาศเราหามาใส่ปากเราได้อะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นประมาณนั้นฮะประมาณนั้นแล้วก็เราก็รู้สึกว่า ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนกระบวนการของศาลแล้ว ก็ขอให้มันเป็นหน้าที่กระบวนการของศาลซึ่งเราเป็นประชาชนเราจะไม่ก้าวล่วงอำนาจของศาล
ก็รอความตัดสินศาล
ก็หยุดก็ตอนนี้ก็ถ้าไม่แน่ถ้าเกิดไอ้ บางคนเขาไปโพสต์แขวนใครอีกผมก็อาจจะแขวนโพสต์สวนก็ได้ไม่แน่นอนไม่แน่ใจเหมือนกัน คือให้เขารู้ว่าไม่ควรโพสต์แขวนใครไม่ควรแขวนใครคุณจะอินเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขาไม่ได้อินกับคุณเขามีหน้าที่วิจารณ์ตามแล้วคุณก็ไม่ควรแขวนใครด้วยแค่นั้นเองนั่นคือสิ่งที่ผมทำตรงนี้
อันนี้ถือเป็น
โอเคไหมคะ
โอเคเรียบร้อย
อ่ะพี่อาร์ตค่ะ
แล้ววันนี้พี่อาร์ต
วันนี้เป็นพิธีกร
มาเป็นพิธีกรกับงานพิธีกรค่ะ
ครับมาเป็นพิธีกรไม่ได้มีความสามารถครับชื่ออาร์ตอย่างเดียวฮะไม่ได้มีความสามารถไม่ได้มีความสามารถใดๆทั้งสิ้นครับผม
แต่จริงๆเป็นได้
เป็นได้ครับเป็นได้ปี3ปี4ก็เป็นได้ครับอันนี้ปี2ก็จริงๆต้องขอบคุณทางบริษัทเอิร์ธประเทศไทยด้วยก็ที่
รับงานพิธีกร
ให้เรามาเป็นดำเนินการวันนี้ก็เป็นการฝึกฝนเพราะจริงๆไม่ได้เจอคนนานแบบนี้นานแล้วเจอแต่ลูกค้าหมูกรอบทั้งนั้นเลย
เป็นไงตื่นเต้นมากไหมคะ
นะฮะ ตื่นเต้นมากครับวันนี้เป็นการเป็นพิธีกรที่ตื่นเต้นมากแต่พอด้วยความเป็นอะไรอ่ะเป็นอาชีพเราพอขึ้นเวทีก็หายตื่นเต้นละ
อ่ะพี่อาร์ตขอถามเรื่องหมูกรอบนิดนึง
จ้ะ
ช่วงนี้เศรษฐกิจหลายคนบ่นแบบว่าอะไรเงี้ยเรากระทบมากน้อยขนาดไหนคะ
กำไรน้อยลงฮะแต่ไม่ขาดทุนครับในการออกบูธไม่ขาดทุนกำไรน้อยลงนิดนึงแต่ว่าอยู่ได้ฮะเพราะว่าเราเก็บมา 2-3 ปีแล้วเก็บหมายถึงเก็บเงินมา 2-3 ปีแล้วเรารู้ว่าเงินที่เรามีอยู่เท่าไหร่ เราเก็บเป็นทรัพย์สินแล้วเราเก็บเป็นอสังหาแล้วเราเก็บเป็นแยกเป็นก้อนๆๆหมดแล้วแล้วเราก็ ดูแล้วว่าสถานการณ์การเงินเรา ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรอยู่ได้ทั้งชีวิตละ
โอ้
อยู่ได้ทั้งชีวิตละ
แต่คือถ้าถามส่วนตัว
ไม่ต้องบอกงี้เดี๋ยวคนหาว่าขี้โม้อีกไม่ใช่เดี๋ยวฟังก่อนอยู่ได้ทั้งชีวิตหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าคุณจะไปซื้อเฟอร์รารี่พรุ่งนี้ผมก็อยู่สมถะของผมไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นคืออยู่ได้ทั้งชีวิตแล้วแต่ไม่ใช่แบบคนจะบอกว่าพี่อาร์ตอยู่ได้ทั้งชีวิตแล้วโอ้รวยมากไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นอย่าเพิ่งเข้าใจผิดไม่ใช่อย่างนั้นอยู่แบบสมถะอันนี้คืออยู่ได้ทั้งชีวิตแล้วใช้เงินวันละ100 กว่าบาท200อยู่ได้แล้วทั้งชีวิตครับผม
เอาในมุมแบบว่าคนค้าขายก็คือรู้เลยว่าแบบว่าเศรษฐกิจมันแย่จริง
ใช่ครับก็เป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้านะครับก็จริงๆแล้วเดือน7เดือน7เดือน8เดือน9เนี่ยครับจะเป็นเศรษฐกิจโล โลนิดนึงก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้าทุกคนเราเป็นดาราเรายังได้รับผลกระทบก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยทุกคน ครับผมโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ